หลังจากที่นักเรียนโรงเรียนบ้านสะโพนทองตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านการฝึกอบรมตามโครงการยุวเกษตร Use and Low Cyber Brain เรียบร้อยแล้วก็ลงสู่ภาคสนามปฏิบัติทันทีนายสุพจน์หินกองผอ.โรงเรียนสะโพนทองผู้สนับสนุนเด็กนักเรียนที่เข้าโครงการก็บอกว่าปกติแล้วชาวนาไม่รู้ว่าแร่ธาตุในดินมีปริมาณมากน้อยเพียงใดการใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยสั่งตัดที่มีธาตุอาหาร
ก็จะมากำหนดจุด ดินตารางจุดห้า
เอ็น พี เค หรือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเป็นไปตามความเคยชินเมื่อเห็นต้นกล้าออกสีเหลืองก็ซื้อปุ๋ยมาหว่านแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วยุวเกษตรจะแบ่งที่นาออกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หลุมขุดดินออกมาแล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนำมาเปรียบเทียบสีหามาตรฐานของค่า เอ็น พี เค แล้วส่งค่าทดสอบผ่านมือถือไปยังศูนย์ข้อมูลของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ก็คือ ในการวิเคราะห์ไนโตรเจน ไนโตรเจนของเราจะไม่สามารถวิเคราะห์
หาค่าของดินนะครับว่าดินในนาของนายกนายขอเนี่ยมีค่า N เท่าไหร่ค่า P เท่าไหร่ค่า K เท่าไหร่หลังจากที่เราได้ค่าของดินนะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับชุดตรวจดินนะครับเราก็จะส่งผลนะครับการตรวจค่าของดินเนี่ยไปยังสปกนะครับส่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับเมื่อส่งไปแล้วทางสปกก็จะนำค่าที่เราส่งไปเนี่ยนะครับ ไปวิเคราะห์ดูว่าค่าที่เราส่งมาว่า เอ็น พี เค เนี่ยนะครับเราจะใช้ปุ๋ยยังไงดีในที่นาแปลงนั้นๆนะครับจากนั้นเขาจะส่งกลับมาเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับกลับมาให้นายกนายขอนะครับซึ่งเราได้ส่งค่าของดินไปเนี่ยว่านานายกจะใช้ N กี่กิโลกรัมต่อไร่ใช้ P กี่กิโลกรัมต่อไร่
อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้เพราะมีมือถือลูกหลานเกษตรกรสามารถแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องเกษตรกรได้
ใช้
รู้สึกว่าดีใจนำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนบ่ได้รับทราบว่า แร่ธาตุของดินของในนาบ่ฮู้ว่ามันมีเท่าใดต่อเท่าใดนะครับ ถ้าเห็นอยู่ว่า เกษตรกรของนักเรียนมาตรวจให้ก็รู้สึกว่าดีใจ
พื้นที่นี้ทุ่งกุลาร้องไห้ปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเด็กนักเรียนเกษตรกรสปกสามประสานเกิดเป็นผลผลิตข้าวที่คุ้มค่านะครับ
ถ้า
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ
การ ว่า แหม